ผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับวันนี้เราก็จะมา ทำการไต่ rank กันนะครับผมก็คือเป็นแบบ battle 3ต่อ 3 เหมือนเคยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นให้ทุกคนดูอีกตามเคยนะครับผมก็ตัวละครที่ผมจะเลือก ดังต่อไปนี้ก็คือ ผมจะเลือกเอาเป็นบุ๊กนะครับผมที่เขาแจกมาให้ดูนะแจกมาให้เราเล่นนะครับผมก็ เดี๋ยวเรา ก็ประมาณนั้นครับผมก็บุ๊กนะครับผมก็ก่อนที่เราจะ เข้าไปเล่นเกมกันเดี๋ยวผมจะไปทำการฝึกเล่นบุ๊กก่อนสักนิดสักหน่อยนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับ โอเคครับผมตัวละครตัวที่ผมจะเล่นก็คือเป็นบุ๊กนะครับผมก็เรามาซ้อมกันก่อนว่า เราเนี่ย จะสามารถเล่นบุ๊กได้คล่องหรือเปล่านี่ อุ้ยไม่โดนล็อก อันนี้เราลองหัดเล่นพี่บุ๊กก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงนะครับผมเพราะว่าเราไม่เคยเล่นเลยพี่บุ๊กอะเอาจริง ทีมนี่ อ๋อ skill แรกคือประมาณนี้ โอเคครับ skill แรก พุ่ง พุ่งแล้วก็ มี skill 2ต่อ ก็คือเสริมครับผมก็ skill ที่2เป็นการยิงน้ำแข็งนะครับ จิ้ว ยิงน้ำแข็ง ยิงน้ำแข็ง อ๋อทุกคน อ๋อนี่อันนี้คือ skill 2 skill 2ยิงจิ้วโดน พอโดนปุ๊บมีอันนี้ปุ๊บแทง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  อ๋อไม่ใช่แป๊บนึง skill 2ยิง อีกทีนึงถ้ายิงอีกทีนึงเนี่ยถ้ายิงโดนนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ ทุกคนดู skill แรกนะ ถ้า skill แรกพุ่ง skill แรกพุ่งถ้าพุ่งโดน ปึ้งมันก็จะมี skill ขึ้นมาบนหัวนี่แล้วก็กด skill ที่2ครับผมเดี๋ยวดู skill ที่2 skill ที่2ปล่อย โดนถ้าโดนปุ๊บ มี skill แรกเปลี่ยนนะครับผมลองกดทิม ลองยิงอีกทีหนึ่ง เปลี่ยนแล้วครับผมแล้วลองยิงอีกทีหนึ่งนะ ปิ้วมันจะเปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วก็แทง เรามาดู skill ที่3กันครับผมก็จะเป็น ulti นะ skill ที่3ตุ๊ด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  เท่อย่างเท่พี่บุ๊กอย่างเท่ อันนี้ skill ที่3นะครับผมอีกทีนะครับ skill ที่3ของพี่บุ๊กเราต้องหัดเล่นก่อนที่เราจะไปแข่งจริงโอเคเท่เท่เท่ เดี๋ยวเรามาดู ulti ของพี่บุ๊กกันนะ สุด นี่คืออันติของพี่บูครับผม ก็เหมือนในเขาเรียกอะไรอนิเมะเลย ฟันแล้วก็ โอ้ เรียบร้อยครับผม โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่ช่วยเสริมนะครับผม จะเป็น skill วิ่งเร็ว วิ่งบนน้ำ ตัว support ก็อันนี้ตัวเบ่งตัวชาร์จพลังเต็มครับ วิ่ง อันนี้วิ่งเร็ว สับขาหลอก สับขาหลอก โอเค โอเค เดี๋ยวเราออกจากเกมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่า ไปครับผม กดออกแล้วก็ นี่ เราทำการไต่แรงต่อครับ แล้วก็กดเริ่ม เราจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหน อู้นานมากเลยคราวนี้ เอาละ ได้แล้วครับผม จับคู่ต่อสู้ได้แล้ว ตัวที่เราจะแบนก็คือจะเป็นอาคาอินุดีกว่า เพราะว่าผมเคยโดนแล้วแม่งโคตรโกงเลยอาคาอินุอะ กดครับ มาเราขอเปลี่ยน คูโระ เปลี่ยนเป็นพี่บุ๊กนะผม บุ๊กก็จะใช้เป็น ผมเปลี่ยนเป็นถ้าวิ่งเร็วผมไม่เอา ผมเอาอันนี้ดีกว่า โอเค ประมาณนี้ เซตก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมเลย เพราะว่ามีคอโคไดกับเอสเพิ่มมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเริ่มเกมกันดีกว่า มา โอ้โห เจอตัวเต็งเลย พี่บุ๊กเราจะได้เกิดไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าบุ๊กเราจะได้เกิดหรือเปล่า คือตัวหนวดขาวก็แรงพอแล้วอะ ผมนี่เกลียดมากเลยตัวลูฟี่ <laughs> แต่ลูฟี่ก็คือเก่งมาก ตัวเขาก็คือระดับตัวท็อปแนวหน้าเลยอะ พุ่งโดน อุ้ยไม่โดนว่ะ อุ้ยโดนอะเนี่ยโดน อุ้ย เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยผมโดนอะไรวะเนี่ย สับสับสับ อุ้ยอุ้ยโดนแล้วนะ อุ้ยโดนว่ะ พี่บุ๊คผมไม่ได้เกิดแน่เลยเนี่ย โอ้โห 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 สุดเกิน ไปใจเย็นพี่หนวด พี่หนวดขาวใจเย็นๆนะ อุ้ย โดนเงี้ย อุ้ยทุกคนจะตายหาแล้วเนี่ย โอ้พี่บุ๊คผมไม่ได้เกิดเลย <laughs> เกือบเท่แล้วพี่บุ๊คอะเมื่อกี้ เกือบเท่แล้ว มา อุ้ย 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 โอ้โห โดนสับเละอะ สับเละเลยอะ เกิน ปึ๊บ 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 แล้วก็ใช้ดูดทะเลทราย แล้วก็สับ ดึง แล้วก็หมุน หมุน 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 แล้วก็ทะเลทรายอีก เป็นไงล่ะ ห้าว อย่าห้าวกับพี่ไนท์น้อง หนวดขาว ว่างั้นนะนะ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อุ้ยโดนครับหนวดขาวโดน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  อุ้ยไม่โดนนะเนี้ยโดนเขาโดนโดนโดนเขาแล้ว โดนแล้วผมอะโอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นหนวดขาว โอ้โหก่อแตกครับทุกคน มาดิ ขอใช้อันติหน่อย ปึ้งหนวดขาว จงจม ไปสู่พื้นดินทะเลทรายซะ อุ้ยอ่ะอันนี้ตั้งชื่อ ทางไม่ตายให้คอโคได <laughs> โอเคครับหนวดขาวได้เรียบร้อยไปแล้วตัวแรก อุ้ยโดนว่ะ มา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  เลลี่เหรอมาเลลี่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  เลลี่เหรอ เอาเลือดเอา อุ้ยไม่โดนว่ะ มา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  เดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลลี่ อุ้ยเลลี่นานเกินไปไหมอ่ะ อุ้ยสับครับสับครับ สับเลลี่ครับ สับสับสับ อุ้ยไม่ได้โหดนะ ไม่ได้โหดนะ ใช้ท่าไม่ตายอุ้ยไม่โดนว่ะโอ้โหทุกคนโดนแล้วผมโดนเลลี่สับยับ โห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 ใจเย็นคือถ้าเราฆ่าเลลี่ได้นี่คือเรามีสิทธิ์ชนะได้เลยนะทุกคน มันจะให้ผมฆ่าไหมล่ะ อุ้ยอุ้ยโดนเลลี่โดนท่าไม่ตายแล้ว โอ้โหเลลี่ มีสิทธิ์แพ้ได้เลยเนี่ยโอ้โหบัมตายเลยครับ เรายังมีเอสอยู่ เดี๋ยวเราคอยดูกันว่าคือบุ๊กผมไม่ได้เกิดเลยเอาทุกคน อุ้ยโดนแล้ว สับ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  อุ้ย ใจเย็นก่อนแป๊บนึง โดนนะอ้าวโดนเลลี่ตายครับผม ศึกพี่น้องครับผมลูฟี่ปะทะเอสนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะชนะได้ปะ อุ้ย ตีหัวมันไม่โดนวะ โอ้ เอสจะกล้าลงมือกับน้องชายไหมเนี่ย หมายถึงผมอะนะ โอ้ย มึงก็เกินไปลูฟี่ เฮ้ยจุกกุย อู้แรงจริง อู้แรงจริงทุกคน ผมจะตายแล้วเนี่ย อู้แรงจริง ตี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  อย่าห้าวกับพี่นะ อุ๊ย มา พี่ขอหน่อย ขอสักที ก่อนพี่จะตาย หรือน้องจะตาย มาดูกัน ศึกพี่น้อง โป้ง ผมว่าไม่แน่ว่ะ ผมอาจจะตายได้นะ ศึกพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย ใจเย็นเอส ไม่ใช่เอส โอ้ย ผมตายทุกคน อย่างว่าแหละเนาะ ศึกพี่น้อง ทำเขาไม่ได้จริงๆคนเนี้ย โอเคครับผม เกมก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห ไม่น่าเลย ก็คือศึกพี่น้องจริงๆ ก็คือเหลือตัวสุดท้ายแล้วกัน เอาง่ายเลย เมื่อกี้เลือดก็คือไม่ได้แตกต่างกันมากเลยทุกคน ก็ น่าเสียดายจริงๆ ก็คือผมได้จาก ไป <laughs> เฮ้ย กดออกไงอะ โอเค ผมก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้ตายไปจากโลกนี้เรียบร้อย คือไม่น่าเลยเนี่ย
まだ懲りねえ。
ลูฟี่เก็บผมไปซะแล้ว โอเคครับผม คลิปก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ